นักศึกษาหนุ่มทั้ง สิบสอง คนร่วมใจกันเปลือยกาย เหลือเพียงหน้ากากสีทองและผ้าคลุมหัว แล้ววิ่งรอบมหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์เนื่องในประเพณีแก้ผ้าวิ่งที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ประเพณีดังกล่าวนะคะจัดขึ้นโดยกลุ่ม อัลฟาฟิโอเมกาหรือว่า เอ พี โอ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเรียกร้องความสนใจจากชาวฟิลิปปินส์เกี่ยวกับประเด็นปัญหาสังคมค่ะ ซึ่งปีนี้พวกเขาเรียกร้องความยุติธรรมให้แก่กลุ่มของพวกเขาเอง เนื่องจากว่าทางการฟิลิปปินส์เชื่อว่าเหตุระเบิดในเดือนกันยายนนะคะที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน สี่สิบห้า คนเป็นฝีมือของกลุ่ม เอ พี โอ ค่ะ ทั้งนี้ประเพณีดังกล่าวกลายเป็นสัญลักษณ์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์ไปโดยปริยายค่ะ เพราะว่าทุกๆปี พวกเขาจะแสดงออกถึงการสนับสนุนหรือว่าต่อต้านนโยบายของรัฐบาลบางอย่าง โดยมีจุดเริ่มต้นจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่นักศึกษากลุ่มหนึ่งนะคะไม่พอใจประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มา มาโกสค่ะ เกี่ยวกับนโยบายการเซ็นเซอร์ภาพยนตร์ ซึ่งพวกเขาก็มองว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลค่ะ